สวัสดีครับ สวัสดีแม่ เอฟ ซี ทุกท่านครับสวัสดีผู้รับชมอยู่ในขณะนี้ครับสวัสดี ทั้งผู้ใหญ่ใจดีชาวไทยชาวต่างชาติทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมมาตัดหญ้าคนเดียวนะครับมาที่ป่าหญ้า ตัดให้เต็มคันรถนะครับ ช้างหกเชือกนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากให้กำลังใจเราด้วย เราดูแลช้างหลายเชือกเนาะก็ธรรมดาแหละจะลำบากหน่อยช่วงนี้ <laughs> นะครับ เดี๋ยวได้เกือบครึ่งรถแล้วนะครับเกือบครึ่งรถแล้ว ฝากแม่แม่ซีของเราช่วยเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับผมนะครับ ก็ถามว่าเหนื่อยไหมก็พอสมควร เพื่อลูกๆเพื่อพ่อใหญ่ เพื่อพี่หม่ำของเรา นะครับผม สู้เลยเต็มที่ครับ ไม่มีคำว่าถอย นี่ครับ ลูกผู้ชายตัวจริง เสือก็ขาดนะพี่น้องนะครับอ่ะพี่น้องเดี๋ยวผมขอย่างขึ้นรถก่อน ขอแบกย่างขึ้นรถก่อนนะ ไม่เต็มครับ ยังเหลืออีกเยอะเลย นะครับเดี๋ยวเอาอีก สามหอบอีกก็น่าจะเต็มแล้วพี่น้อง ได้เกือบเต็มแล้วนะครับ วันหนึ่งนะครับประมาณ ประมาณนี้ไม่พอนะพี่น้องเยอะกว่านี้อีกนะนะครับต้องเยอะกว่านี้เพราะว่ากินเยอะครับกินเยอะนะครับ การเลี้ยงช้างต้องเอาใจใส่เป็นจำนวนมากนะครับพี่น้องครับ จะมาแบบว่า สบายไม่ได้ครับผมไม่มีคำว่าสบายสำหรับการเลี้ยงช้างนะครับ ต้องอิ่มก่อนนะครับเราถึงจะจะสบายใจนะครับถ้าช้างไม่อิ่มเนี่ยนอนไม่หลับนะครับ เพราะเรารักช้างของเรามากนะครับ ก็จะรกแบบนี้เลยพี่น้องเวลาตัดหญ้า ไม่ได้สบายเหมือนเหมือนเหมือนที่คิดนะครับ ลำบากลำบากอยู่พอสมควรนะครับ เดี๋ยวผมจะไปตัดฝั่งนี้ก่อนนะครับ มาเป็นเพื่อนกันหน่อยพี่น้อง ผมไลฟ์สดไม่ได้มันไม่มีคลื่นมันอยู่บนเขาเนี่ยเห็นไหมเนี่ยผมอยู่บนเขาเนี่ย นะครับอยู่บนเขาลูกลูกใหญ่นะครับ ผมว่าจะไลฟ์สดให้แม่แม่ซีเป็นเพื่อนหน่อยวันนี้ ก็ไลฟ์ไปไม่ได้นะครับเพราะว่าไม่มีคลื่น นะครับไม่มีคลื่นตรงนี้ไม่มีสัญญาณนะครับ เป็นลมเป็นแรงไปเนี่ยไม่มีใครโทรหาได้นะพี่น้อง นะครับ เดี๋ยวผมมาสัญญาตัดหญ้าก่อนพี่น้องเอาสัก สามเบรกอีกพี่น้อง ประมาณสามเบรกอีกครับ ประมาณนี้ครับตัดหญ้าทุกวันนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับผมฝากเป็นกำลังใจให้เราด้วย เดี๋ยวเอาขึ้นรถอีกก่อนครับผมเกือบจะเต็มแล้วนะครับ เดี๋ยวรอแป๊บเดียวแม่แม่ ได้มาหกแบกแล้วพี่น้องใกล้จะเสร็จแล้วใกล้ได้กลับแล้วเดี๋ยว เอาขึ้นรถนะครับ แล้วก็เดินทางกลับไปหาน้องใบบุญเดี๋ยวไปดูน้องใบบุญว่าเป็นยังไงบ้างฝนตกด้วยวันนี้นะครับ เดี๋ยวเอาอีกหอบนึงก่อน เดี๋ยวผมจะถอยรถมานี่หน่อยนะพี่น้องเดี๋ยวรอแป๊บเดียวนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะพาเอา หญ้าขึ้นรถอีกนะครับใกล้เต็มแล้ว เป็นเพื่อนกันหน่อยพี่น้องช่วงนี้นะครับ มามาเป็น <coughs> เป็นเพื่อนกันหน่อยพี่น้อง ช่วยหญ้าขึ้นรถก่อนพี่น้อง ช่วยแบกหญ้าขึ้นรถก่อนนะพี่น้องนะอย่าเพิ่ง ไปไหนนะช่วยช่วยกันก่อน <laughs> พี่น้องเต็มรถแล้วเดี๋ยว เดินทางกลับกันนะครับอุ้ย เหนื่อยพอสมควรเดี๋ยวไปเจอกันที่ ไม่ใช่บ้านไร่ใบบุญนะไปเจอกันที่บ้านใบบุญก่อนตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเดินทางไปด้วยกันนะครับผม เดี๋ยวไปดูใบบุญว่าจะมีอาการเป็นยังไง ตอนนี้ก็กำลังเดินทางกลับครับ มืดแล้วนะครับผมตอนนี้ก็ห้าโมงกว่ากับหกโมงแล้ว นะครับเดี๋ยวแม่แม่ เอฟ ซี ไปดูนะว่าใบบุญ ไปถึงจะเป็นยังไงนะครับผมนะครับตอนนี้ก็เดินทางกลับประมาณอีกประมาณห้าหกกิโลถึงที่พักนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับไลฟ์สดไม่ได้เพราะว่าไม่มีคลื่นครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ต่อแป๊บเดียวพี่น้องเดี๋ยวก็ถึงแล้ว พี่น้องตอนนี้เดินทางมาถึงที่สวนช้างวังทองนะครับ ก็จะทุลักทุเลหน่อย <laughs> ฝนตกเลยนะพี่น้องวันนี้นะครับตกอย่างหนักเลยนะ ตกหนักมากนะครับตกหนักมาก ในรอบเดือนเลยแหละอย่างที่ผมถ่ายคลิปให้ชมเมื่อตอนกลางวันนั่นแหละ นะครับ ตอนนี้ก็รอดูนะครับว่าไปถึงใบบุญเขาจะมีอาการเป็นยังไงบ้างวันนี้นะครับ ก็จะมืดหน่อยเลยพี่น้องเข้ามาในสวนแล้วนะครับ ผมก็จะถ่ายถ่ายให้รับชมกันมาใบบุญเป็นยังไงเนาะเห็นพ่อมานะครับไม่ได้มีการเตรียมอะไรกันไว้นะพี่น้องนะนะครับ ก็อยู่คนเดียวประมาณนี้พี่น้องตัดหญ้าให้ช้างกินตรงไหนช้างจะได้กินอิ่มนะครับ ตรงไหนอาหารช้างจะได้กินอิ่มจะได้ทานอิ่มนะครับ ก็ประมาณนี้เลยพี่น้อง เนี่ยครับมาถึงแล้วนะครับ มาถึงแล้วพี่น้อง อ่ะทีนี้ ดูใบบุญแม่ป้อนกล้วยอยู่นู่น นู่นแม่ป้อนกล้วยอยู่นู่น นะครับเดี๋ยวไปว่ากันใหม่ มาถึงแล้วครับเนี่ยครับ ตัวนี้มาถึงแล้วนะนะครับ ดูใบบุญครับกินกล้วยกับแม่เหมยอยู่ นะครับดูครับ
ใส่วิตามินซี
กินกล้วยใส่วิตามินซีด้วยนะ ใบบุญมานี่ นะครับ นี่ประมาณนี้ครับ นี่ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับในการติดตามรับชมนะครับผมนี่ใบบุญของเราครับจ้า นี่หญ้าของเราครับหญ้าของเราเต็มรถแล้วเดี๋ยวผมกำลังจะเอาไปลงนะครับให้ทุกเชือกไปทานกันวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยฝากให้กำลังใจเราด้วยครับผมวันนี้นะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ให้การติดตามรับชม เจอกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ เป็นกำลังใจให้กันนะครับผม